สัปดาห์ที่ สอง ถึง หก ตุลาคมครับ รูปแบบนี้นะครับ ทองคำใครได้เปรียบกว่ากัน อันดับแรกก่อนเลยต้องดูก่อนว่ามีแต่การนับฝั่งลงอย่างเดียวนะครับ ฝั่งขึ้นไม่มีเลยนะครับงั้นก็ต้องตอบว่าฝั่งลงได้เปรียบกว่าอย่างแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะมีเด้งสี่แล้วก็ลงห้านะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มสังเกตไหมครับว่าเกิดสัญญาณที่เรียกว่า bullish divergence โผล่ขึ้นมาแล้ว ทั้งที่ยังไม่มี wave สี่กับ wave ห้าเลยนะอ่ะก็เห็นไหมครับนะ wave สี่กับ wave ห้าไม่เกิดนะ แต่มีสัญญาณ bullish divergence ละ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุตินะครับนะถ้าเกิดสมมุตินะครับนะขึ้นศูนย์เขียวนะครับนะขึ้นศูนย์เขียวนะครับแล้วเกิดจุดเขียวนะครับ คุณสามารถที่จะ bet long ได้นะครับนะแล้วก็ stop loss low เดิมได้เลยนะครับนะถ้าเกิดสมมุติว่ามีศูนย์เขียวจุดเขียวนะ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ best จริงๆนะครับนะก็รอให้มันนับครบ ห้า ก่อนอันนี้จะอันนี้จะ perfect กว่า เพราะว่าการที่เห็นศูนย์เขียวนะครับอยู่กับตำแหน่งหมายเลขห้าเนี่ยนะครับโอกาสชนะจะสูงกว่านะผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับตัวทองคำนะครับทองคำสัปดาห์ก่อนครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่าทองคำครับมีแต่การนับฝั่งลงค้างเอาไว้อย่างเดียวนะครับไม่มีฝั่งขึ้นเลย ดังนั้นเนี่ยฝั่งลงยังคงได้เปรียบกว่าทุกๆกรณีนะครับนับ wave สามลงมาคราวที่แล้วเนาะก็ไหลลงมาเรื่อยๆครับนะยังคงลงต่อเนื่องตอนนี้ทองคำนับ wave สี่ wave ห้าเป็นที่เรียบร้อยครับคราวนี้ในคราวที่แล้วเนี่ยบอกทุกคนเอาไว้ว่าทองคำเนี่ยด้วยความที่มันมีนับ wave สามแต่มีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นมาครับถ้าใครจะเข้ามา bet long นะครับคุณต้องรอให้เห็นศูนย์เขียวจุดเขียวก่อนนะครับซึ่งก็ยังไม่เกิด แต่ว่าตอนนี้นะครับนะมันเรียกว่าอาจจะเกิด best case ของการฝั่งซื้อได้นะครับเพราะว่ามี ห้า แดงปรากฏขึ้นแล้ว แค่รอนะครับแค่รอศูนย์สีเขียวเท่านั้นเองนะจุดเขียวก็มาด้วยนะครับถึงจะเข้าเงื่อนไขฝั่ง long ทีนี้ถ้าเกิดทำตามกันมานะครับรอบที่แล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่ระบบเนี่ยสั่งให้ short เนี่ยนะครับตั้งแต่ศูนย์แดงจุดแดงนะครับต้องบอกก่อนว่า performance การนับรอบนี้อาจจะไม่ค่อยตรงไปตรงมาเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าระบบเนี่ยมันเริ่มสั่ง short มาตั้งแต่ซีรีส์ U นะครับแต่ว่านี่มันเปลี่ยนเป็นซีรีส์ Z ละงั้นเราจะไม่มองเห็นนะครับว่าคราวที่แล้วมัน short ที่บริเวณไหนอะไรยังไง แต่ว่าเราพอประมาณเอาแล้วกันนะครับนะถ้าสมมติอันนี้เป็นแค่ซีรีส์เดียวแบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงซีรีส์แล้วกันเนาะอ่าก็ศูนย์แดงนะครับจุดแดง short กันลงมานะครับก็ไล่มาแต่ตรงนี้นะครับนะเหวี่ยงลงมานะครับก็ถ้าเกิด short กันมาตามระบบนะครับก็สามารถเหวี่ยงลงมาได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เหรียญโดยประมาณนะครับนะจากบริเวณที่เริ่มระบบเริ่มสั่ง short ได้นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าสมมติในรอบนี้นะครับอ่าถ้ามีอ้าวลืมบอกไป <laughs> จะบอกแผนสัปดาห์หน้า เอาเป็นว่าทุกคนครับตอนนี้ก็รออะไรนะก็น่าจะพอรู้นะรอศูนย์เขียวใช่ไหมอ่ารอศูนย์เขียวจุดเขียวนะครับนะก็สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ถัดไปครับสัปดาห์ที่ เก้าถึงสิบสาม ตุลาคมครับคุณคิดว่ารูปแบบแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับระหว่างฝั่งขึ้นกับฝั่งลงอ่ามีแต่สีแดงเดียวนะครับสีเขียวไม่มีเลยนะครับคุณคิดว่าฝั่งขึ้นได้เปรียบกว่าหรือเปล่านะครับนะอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าจะเข้าเงื่อนไขฝั่ง long ได้ต้องรออะไรบ้างนะครับใครสนใจอยากใช้งาน indicator ตัวนี้นะครับก็สามารถเปิดพอร์ตเข้ามาใช้งานกันได้ฟรีทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมีservice ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า w w w open account trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ